บังกูได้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 บังกูบังกูบังกู
บังหน้า
กูเมียนตีกูเมียนตีกูว่าก็ที่
มันยิงกู
เร็ว
โอ้บุญ
เนี่ย
ลงมันกระโดด
มันมามันมา
โดดลงมาแล้วมันโดด
ออมหลังอ้าว
โอ้โห
เบ็ดเบ็ดเออ
โยโย่บูสเก
มันเอ๊ะ
โอ้โหมิด
ทำละเอียดแล้วแหละ
อ่ะระวังในไส้ก็พอระวังในไส้ก็พออ๋อผมไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้
มีเอ็ดแล้วโอ้ยเอามันมาไปใส่เอา
อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
นี่ว้าวอยู่ข้างในข้างใน
เอ๊ะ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 
ใครเอ็ดใครเอ็ด
เอาเว้นเอาละเว้น
อะไรออฟไลน์เอ็ดใครอะขอโทษเมื่อกี้
โอ้ละเอียดพี่มาว่ะ
13-0 13-0นะวุ้ย
ออมแอมัน
เฮ้ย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 
โอ้โห
โบ
ออมอยู่ในไซส์แบบ
กูมึนสมองตัวเอง
สอนไว้
สอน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 เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
ตัว
เว้นตัวละนัดเร็วเว้ยอ่าน่า
ตัวนั้นเลยเว้ยมีได้ตัว
ไปแรงไปสไลด์เว้น
โอ้ย
มันเนยมันหมุนมันหมุนเลย
7 กะโล7กะโล
ต้องใช้ปืนกระโปงอู้อยู่อ่ะไหมนะ
เฮ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งเข้าเพื่อน
โยโยหิว
วันบักฮานั่น
หิวนะ
มันก็เกิดไปแล้วบักฮาเว้นกูเอาเว้นเอาไปเว้น
เฮ้ยเดี๋ยววะ
7โล
ขึ้นไป
7กะโลเฮ้ย7โลเออ
เอ้ย
เฟดโคตรฟุกเลยมันเดินหนาวเห็นชัดเลยขามันยังขยับตุยตุยตุยอยู่เลย
ออมตุย
มันก็เข้าหัวออม เบาะ
ตุย
ออมตุย
ออมตุ้ย
เบาะเบาะโมละโมละ บ่เสือบ่เสือบ่เสือตัวอย่างบ่เสือบ่เสือ นี่นี่เศษเศษอยู่หลัง
What
เจ็ดสอง
ทำไมเลน่ามันเดินอย่างนั้นวะ มีอะไรไม่รู้เลน่ามีโอดินหรือเปล่า
โยโย
โอ้ย
โย
เบนมึงคือน้ำกูเบน
แม่เอ้ยกูคิดว่านี่แม่กูเห็นหรอกอันอยู่ในแม่พวกหลงอยู่ไหนพุ่นล่ะ
What the fuck มันอยู่ในสโมกไอโอเมนเล่นกวนตีนชิบหายคอมีไม้พ่อมึงไอ้อ้วน
ว้าว
โยโย
โอ้ไพศาลวะไพศาล
โอเว่นโอเว่นกับบอมเว่นโอเว่น
เว้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
นั่นนั่น
นี่จะบอก
What
เออ
เรียนยังวะ
มันวาร์ปอย่างวะมันวาร์ปอย่างไร มันวาร์ปอย่างโอ้โหเลยเมื่อกี้
Don't stress if
Seconds left.
Spike planted. Take this.
One enemy remaining.
Watch out.
Last player standing.
106
สิไปยังไงวะวันนี้
เย็ดเคเย็ดเค
Spike planted.
ผมมา เลน่ามันแพนิคออกไปนอกแล้วมันออกไปนอกแล้ว
ย่านแต่ออกมัน
One enemy remaining.
That's three.
What?
Clutch.
ฮะ
เลน่าก็แพนิควะ
นี่อย่างวะ
เดี๋ยววะ
โอ้เต็มหน้าเลย เข้ามาละเข้ามาละฮะ
ไปแปลงกิ้งแอมแปลงกิ้งแอมลม
One enemy remaining. Spike down.
อยู่ห้องนี้ห้องนี้
Flawless.
เย้
ลองเว้นสองตัว
โอเคปุ๊
One enemy remaining. Spike down B.
โอ้เข้าหัวโกลองโกลองมามันคิวเรด
อย่าลิงกูเด้
เอ้า
เอ้า
เฮ้ยอยู่นี่
โอ้